อยู่บ้านเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกินดอกจ้ะ อยากบักม่วงก็มีบักม่วง
Wow.
อยากหน่อข่าก็หาหลกเอา
Wow.
แต่ว่ามีข้อแม้อยู่อย่างหนึ่ง มันบ่แม่นของเฮาพี่น้อง หาลักเอา อย่าปากเด้อ ได้แล้วพี่น้อง อันนี้คือปลาข่าเลยจ้ะ หาลกหน่อข่าไปลวกกินกับป่นเนาะจ้ะเนาะ แล้วเราจะเก็บมะม่วงสุกกัน มันนอนถ่ายอยู่ขี้ดินนี่พี่น้อง บ้านเฮาบ่อึดแนวอยากแนวกินดอกจ้า ความสุขของคนบ้านนอก ก็คือการได้อยู่บ้านเจ้าของเนาะจ้ะพี่น้อง มะม่วงสุก มันหล่น เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนเนาะหน่วยนี้มันอยากเสียแล้วบ่เอาแล้วเนาะก้นซอดแล้วพี่น้อง มะม่วงก้นซอด อันนี้ก็สุกแล้ว มะม่วงมันสุกหลายแล้วจ้ะ แต่ว่า มันอยู่บ้านก็มีหลายอยู่เนาะ เฮาก็สิบ่เอาเมือล่ะ เดี๋ยวเราจะปีนขึ้นไปเก็บลูกนั้น มันสุก มาอยู่บนต้นไม้เรียบร้อยแล้ว พี่น้อง เห็นบ่นี่ มันสุกแล้ว เก็บ อันนี้ก็สุกเบิดแล้วเด้อ เห็นบ่จ๊ะ เก็บ คอนทอกคอนเทนต์บ่ค่อยมีดอกจ้ะ ส่วนมากก็ชีวิตจริงเนาะ สุกแล้วลูกนี้ ปีนต้นไม้อยู่ด้วยจ้ะนี่ แต่ว่ามันไม่สูงเนาะ มันสุกแล้วพี่น้อง เราต้องเก็บก่อนที่มันจะเน่า มะม่วงต้นนี้ ต้องได้เก็บไปบ่มหลายๆแล้ว มันเหลืองเบิดแล้วพี่น้อง กินไม่ทันกันเด้อจ้ะ กินไม่ทัน หลายโพดเนาะ ขึ้นฮอดป้ายใหม่เลยพี่น้อง มันเหลืองเบิดแล้ว เราก็จะเก็บเลย ลงก่อนพี่น้อง มันสิเอาเมื่อบ่ได้ มันหลายโพด นี่แหละจ้ะ มันสุก เอาแค่นี้ล่ะ เอากลับบ้านไม่ได้ แล้วก็หน่อข่า กลับแล้วพี่น้อง บ่มีถุงใส่ ต้นมะม่วงต้นไม่ใหญ่เด้อ แต่ว่าลูกดก ว่าสิดึงหน่อข่าอีกบ่ดึงแล้วจ้ะ ฮ้อนฮ้อน ว่าสิมายามแลงกะย้าน น้ำสากะแห้ง ต้นนี้ก็เหลืองแล้วเด้อจ้ะ ส่วนต้นนี้ไม่ค่อยเป็นเลย สามต้นดกสามต้น